จะตายไป
ไปเลยอ่ะ
ไปยังไงอ่ะ
ไปยังไงก่อน
ไปก็แย่แล้วมีแต่กล่อง
ไปยังไงก่อน
อ่ะเดินไปไงเฮีย
skill ล็อกตันเหี้ยอะไรก็ไม่มีไอ้สัตว์ไปทำเหี้ยอะไร
ทำอะไรอะ เออ
ไปก่อนไปทำไม
มีแต่กล่อง
ฝั่งนู้นก็มี ล็อกตันเนี่ยฝั่งนู้นมีน่ะ ฝั่งเราไม่มีแสดงว่าเราสู้ได้เว้ย
เพอเจอร์
เหี้ยอะไรเนี่ย
เอา damage ไปสู้เนี่ย
ได้
อ่ะดันมันแก้มือดิแก้มือดิปักใหม่ดิ
โอ้ยืน
ใครนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ <laughs>
ขอจิ้มหน่อย
เอาว่าตันตันจะทำได้หรือไม่ ตันตันจะทำได้หรือไม่
ตรงนี้ ตรงนี้
กูก็เล็งตรงเดียวที่มึง
กูตอกละ
ปัก เนี่ยไอ้เหี้ย
กูปักให้แล้ว
โอ้
ไม่ลง <laughs> กูปักกันแล้วจากวันกูปักกันแล้ว
ไม่ลงไอ้เหี้ยไอ้ควาย
เออก็ยังชั่วนะ เฮ้ยริเว่นใจเย็น
<laughs> ก่อนที่จะโดนเขาตอดเราก็ตอดเขาก่อนสิวะใช่ไหมริเวนบอก
เออมึงหมด
จริง
combo แล้วไง เล่นแบบคนติ่มอะไม่มี กูไม่ลาคีบก็ได้ริเว่นขอโทษ ริเว่นแฟด ไม่ลาคีบก็ได้ริเว่น อุ้ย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 อ้ายายา ริเว่นน่ากลัวอ้าย ไม่ไงใบเลยใบเลย ไม่อัพสามอัพสองนำ
เดือดไว้แมวเดือดไว้
ริเว่นกดขวดเลือดแล้ว
จะลองมานะไอ้เหี้ย เลือดเหลือแค่นั้น
อุ้ย พลาดคลิปทุกตัวเลย
โอ้ย
อุ้ยพลาดคลิปทุกตัวจริง
เอ้าไม่ได้รถถังเฉยอะไรวะ
พลาดคลิปทุกตัวจริง
อืมเอาไปสองอาคีน
เว้นหายอ่ะเว้นหาย
มันไม่หิวเหรอวะ
อืมไม่ใช่แค่หายแล้วล่ะ
อยู่กับโฟก
มันไม่ทันแล้วล่ะมันมากระทืบกูละ
<laughs> จะได้มอไฟอยู่แล้วอีกนิดเดียวเลยเท
กู น่าจะอยู่สงบสุขเนอะ
กูบอกช้าไป
อยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้ว
กูเรื่องมึงกลับบ้าน
เมื่อกี้มึงเกือบได้มอไฟแล้วอะ
ใช่เด็กแค่ทีเดียวฟาร์มไม่อยู่ทีเดียวไอ้
เฮ้ยริเว่นสตันไปแล้ว
อีเวนหายคือโผล่มาอยู่หน้ากูแล้วอ่ะ
เกือบได้เท่ากับไม่ได้ไง
อืมเกือบเท่ากับไม่ได้ ทางนี้เล่นไงวะเนี่ยลำบากเลยกู
ความยาวเลย
แม่ง
เฮ้ยอะไรของพวกมันวะ
เออขอโทษริเว่นขอโทษขอโทษ ไม่กูเข้าคลิปเลยนะริเว่นนะ นี่แหละอุ้ยใบผิดตัว
Yes, sir.
พี่ชายจะเอไกออกไป
เอออย่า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  โอ้ยช่วยด้วย
โอ้คีบคีบมา
อ้าว
โง่
<laughs> ชาโคยืนมอง กำลังจะวาร์ปเข้ามา
เอาแล้วอาเคนทำไมมันไปลงตรงนั้นวะ
ท่านมาทำอะไรที่นี่
เออดีแล้วล่ะพวกแกยืนดูยืนถูกแล้ว
I'll scout ahead. That's got to sting.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคีบมา
รอยกรรม
เฮ้ยรีเวนวอยกัม โอ้กูพลาดรถถังอีกแล้ว <laughs> กูพลาดรถถังในตาที่แล้วแล้วนะ
แล้วกูจะทำยังไง
มึงทำไงมึงก็เอามังกรก็ได้นะ เพราะว่ากูก็เคลียร์คีปอยู่อะ
มานากูหมดแล้วดิ
หิวแล้ว <laughs> ตั้งนานเพิ่งหิวไอ้สัตว์
ไม่ใช่กรรมแต่เป็นเสกบนสิทธิ์
มานาเพิ่งมาไอ้เหี้ย
กำมันติด
<laughs> กรรมของมนต์สิทธิ์ <laughs> มันมีคนกำอยู่ อ้าวมาไปละ
กินเข้าไป
ไม่ตาย ไม่ตายก็ไม่แปลกหรอกยังไม่ได้ซื้อของเลยเงิน2,000 กว่าเนี่ย
กรรมของมนต์สิทธิ์
2, 3, 4.
กำลังตีกรรมอยู่เนี่ยวิลเลเว่นไม่เข้าเลนนะ
ขอบคุณนะสำหรับ
มานาหมดเออไม่เงื้อ
เข้าเลนมาละ
เฮ้ย
I'll scout ahead.
thank you เอากองนี้กลับบ้านเถอะ นานละนานเกินไปละ
จริงมันเล่นไม่เป็นนะดิ
Swiftly.
ลืมตีหนึ่งเพจว่ะ
แม่งจาโคแพทนี้ตีกัมยากที่เป่ง
Reporting in.
ดีมากคอม
วิว
สุดยอดเพื่อน
เจอนี่ นักเอา object อันดับหนึ่ง โควิดมันติดกำง่าย <laughs> โควิดติดกำ
เดินไป เดินไปจุดที่ไหน <laughs>
นี่
ทีปัง
ตาที่แล้วกูหลบรักมาเยอะไอ้เหี้ย ตานี้หลบตึงๆเลย
เล่นเวทดีกว่า
โอ้ไม่โดนหรอก
เมาไคขึ้นไปชน
รีเวน รีเวนนันติแล้ว
เมาพายขึ้นไปชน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 
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกูแพ้แล้วกูแพ้แล้วไม่หนีไม่ทันแล้วหนีไม่ทันแล้ว
ทำไมไม่มาแก้ด้วยนะไอ้พวกนั้น
มังกรดีกว่าปะ
อ้าว อ้าว อ้าว
อร่อยวะนะ
<laughs> กูว่าจบละไม่ได้เล่นละมันยอมก่อน
อ้าว อ้าว อ้าว
ไม่ได้เล่นละ ถ้ามันโฟก
ถ้าอย่างไหน
พวกนี้ไม่มีของ
อ้อ ปิดตามมาหลอกหลอน อีกไนท์แล้วอันตีแล้ว
เฮ้ยรีเวนมันเทคดิงเกอร์ชิ้นแรกเลย
ไม่เหลืออะไรแล้วเฟรมเหลือแค่ damage ที่มันมีอ่ะ
กูก็ไม่เหลืออะไรละ
โอ้ย 5-0
กอง อ้าวแฟดโดนกอง
อ้าวมีโดด
แต่ก็ได้เท่านั้นแหละ
เออแมว
รีเวนย้ายเลนแล้ว โอ้โ
โอ้โ
มี
ห
ห
ควานดาคิว
คอตะคิวกับชันดาวใหญ่ด้วยนะไอ้สัตว์
เหี้ยแม่
อร่อย
โอ้โหอย่างรวยเลย
งยิ้มแล้วไอ้สัตว์
ชิ้นต่อไปต้องมาแล้ว
ทีนี้
Shadow Flame อร่อยเลย
เอาละมึง
<laughs>
อย่า
ใครทำไว้ก็รับผิดชอบด้วยครับ
หนักละ
ทำไว้ก็เนี่ยแหละ <laughs>
รีเวน รีเวนไม่เข้าคลิปแล้วอุ้ยโทษ
ไม่ดันต่อ
อืมไม่ได้ละ ต้องไปซื้อของสำคัญ แล้วก็ขึ้นข้างบน
สวย ไอ้ที่นี่มาจากไหนเนี่ยมองไม่เห็นอะ
เอ้า จะขึ้นข้างบนข้างบนได้เฉยไอ้ฟิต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 ไปแล้วฟิตไปแล้วฟิตไปแล้ว
ฟิตขึ้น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 ถอยกลับบ้านคอมกลับบ้าน ดูดิดูดิดูดิมาอีกแล้ว เป็นอะไร มาทำไมเอากลับไป
ดูไม่ชอบไอ้ปุย เยอะ
ดูชอบปุยนะ
เราสบายขึ้นเยอะ
นี่แน่
ฟิตลงล่าง
แล้วเฟรมหนีเร็ว
แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวต้องรอมันมาก่อนแล้วสวนกลับไป
อ่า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 
หนีตรงๆอาจจะไม่รอด เออวิ่งหากูกันใหญ่
มันมีแฟลชเลยเดี๋ยว
มันขึ้นบนมานะฟิตอะ
ไล่สุดจัดแต่เอาไม่ได้เลยเฮียเป็นชิบหาย ถือว่า
มันตีใส่คลิป
จ้องมัน ของกูดิ
เฮ้ยโควิดจะจ้องไหมโควิดจะจ้องไหมโควิดแตกไปแล้ว
ไม่อยากตีเลยไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
ไป <laughs>
เอ้ย ได้ไม่ได้ไม่ได้กูจะตายไม่ได้
โอ้โหแปดโอ้โห เอาไปไหนเพื่อนกูชนะ
ก่อน
<laughs> ทิ้งกูเลย
ทิ้งเลย <laughs> ทิ้งก่อน
กูออกกูออกมาเอาแล้ว
<laughs> ทิ้งก่อนได้เปรียบ
ทิ้งกูเลย โดนแมวทิ้ง
ทิ้งก่อนได้เปรียบ
กูมีแมวแล้ว
เอากูช้าไปละไอ้เหี้ย
มันไม่โดนทีเดียวแตกแล้ว มันนึกว่าตัวปลอมอ่ะ
อ้าว
เอ้า
หมอไพ่ชนไปเมื่อกี้ไม่เป็นไร
ได้โฟกรอดรอดเฉยไอ้เหี้ยมหัศจรรย์
ไม่น่าตายหรอกเลเซอร์รักที่ไม่เกิดอ่ะ เอ้ยมึงยืนพิมพ์กูเห็นนะว้า ก็เบานี่ เอ๊ะกลัวอะไรวะ
ไม่มันระยะมันใกล้ไงเฮ้ยอ้าวโดนเห็ด
เอ้ย225 stack แล้ว ไหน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 ใครมันยุ่งกับกูนะ อืม
โอ้ พอพายุข้างบนก็เลยลงมา
เอ้ยชิบหายไม่เห็น ตัวไม่แตกแล้ว
นี่มังกรโง่
ตัวไม่แตกแล้วมันจบแล้วอนาคิน ไปซื้อบัตรเตอร์ดีกว่าเอ้ยข้างบนมีคลิป
That's gotta sting.
กูอยากได้คีบอ่ะ กูขอคีบได้ไหม
อ่า เอาไปดินั่นไงตรงกลาง <laughs>
กูจะได้ขึ้นลาบาดอนเดดแคป เห็ดกูจะได้แรงสักที ตอนนี้เห็ดกูไม่มีประโยชน์เลย ได้แค่ทาโร่อย่างเดียว
ว้าแย่จังน่าจะไม่รอดละ
เดีย
มันต้องกดอันตีใส่กูเลยอะ
เห็ดมันไม่มีประโยชน์ตั้งแต่สแกนสี่อันแล้วเดีย
สแกนสี่เลยเหรอ่ะ
<laughs> สแกนสี่อัน
เออกูจะเล่นกล่องกูก็เล่นไม่ได้แม่งสแกนสี่อันเลยอะแบบ
มึงจะเอาประโยชน์อะไรไอ้เหี้ยแล้วไอ้โฟอะผลกระทบสุดเลยไอ้เหี้ย หายตัวไม่ได้
มัน กูเจ็บหนักสุดเลยเนี่ย
<laughs> ไอ้นั่นนะแค่โดนสแกนเห็ดไอ้เหี้ยนี่หายตัวไม่ได้
คิดเล่นอะไรไม่ได้เลยอ่ะแบบ
ไม่ต้องเป็น
โอ้แรง
ไอ้ริเวนอันตีแล้วนะ มาไฟอันตีแล้วฟิตก็อันตีแล้ว
มันอยู่ในนี้อ่ะวอร์ดอะไรอ่ะใครวอร์ดตรงนี้เนี่ย
ไม่เหลืออะไรละ
ปิมปัมปัมปิมปัมปัมปิมปัมปัมปมปิมปัมปัมปิมปัมปัมปิมปัมปัมปม ทูดาเบตทูดาเบต เอ้ยไอ้เหี้ยแถบขอไปหน่อยดี ขอไปหน่อย
อ้าวเหยียบเห็ด
อ้าวเหยียบเพชร พ่นไฟเลย
<laughs>
เออเหยียบเพชรก็พ่นไฟเลยจังหวะนี้
เหยียบเห็ด
เออ
เดี๋ยวเหตุตัวนี่
Reporting in.
คอมไปการบนกูด้านล่างกูจะฟาร์มล่าง
เหยียบเพชร
สี่อันละจะบ้าตาย
<laughs> เล่นชาโคเจอสแกนสี่เฮีย
แล้วไพ่มันอยู่แถวกูอะ
สตอมเซิร์ฟ
การันตีความตายไม่พอ นี่เลยคอม สู้
อ้าวกูมา ใบ
เออ
<laughs>
มาไฟ
จะได้ยังไงล่ะพ่อหนุ่มมันจบแล้ว <laughs>
มังกรมันคลั่ง
ไอ้เหี้ยมังกรว่าโดน nerf แน่ๆไอ้สัตว์
ไม่โดนหรอกกว่าจะถึงขนาดนี้ได้นี่ฟาร์มมึงอีกนะ
เดินเข้าเดินเข้าเดิน
เป็นนาซัต <coughs> เป็นนาซัตนี่แบบวันเทปแล้วอะ แต่มันฟาร์มง่ายกว่านาซัตอะ
เดี๋ยวสแกนกันไม่หยุดเลย ยิงออกสแกนด้วยเลยไหม
<laughs>
พี่ดันตีแล้วนะ
มันอยู่ไหนก่อนฟิตอะ
ทีเนี้ย
อ้าวติดใบ
เอ้า เอาตายละ
ก็ยังตายได้เนาะ
<laughs> สตอมเซิร์ เออไม่มีคนถึกอย่างนี้กูก็สตอมเซิร์ฟสบายดี
มังกรไทยอยู่สตอมเซอร์
ไม่ตาย
สตอมเซิร์ฟคูลดาวอ่ะ
ว้าย โอ้ มันเยอะแล้วอะเฟรมไปเถอะ
ไหวไหมเนี่ย
เรียบร้อย ไม่ใช่มังกรเลยค่ะ
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้
จิ้ว
โอ
โอ
โอ้
้
้
ยโอ้
เรียบร้อย
ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้ยเลยโอ้ยก่อน
ใจเย็นเย็น
รอ
ทำอะไร
ใจเย็นเย็น
วันทางมาตา
ใจเย็นเย็น
โอ้ยก่อนเลยกูไอ้สัตว์ ตูม
นี่ทำไมมาเลี้ยวมาหากูวะ
จ้ะ เฮียหาเลี้ยวหาฮีโร่เฉยเลย
อ่า อืม เป็นตาทายที่บันเทิงดี